คลิปนี้มาเก็บเมล็ดผักพายน้อยไปทำพันธุ์กันค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ท่านที่ติดตามบางเขนฟาร์มมาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เริ่มต้นคงจะพอทราบเนาะบางเขนฟาร์มจะปลูกผักพายน้อยไว้กินเองค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะ คือเราไม่ต้องรอฤดูฝนค่ะเราไม่ต้องมีนาน้ำตมเราไม่ต้องมีพื้นที่อะไรก็สามารถมีผักพายไว้กินได้ตลอดทั้งปีค่ะแค่ปลูกลงดินในกล่องโฟมกล่องโฟมที่ว่านี่แอดเอาถุงดำปูรองกล่องเพื่อไม่ให้น้ำรั่วนะคะเสร็จแล้วก็เอาดินใส่แล้วดินใส่ก็สูงพอประมาณค่ะห่างจากขอบประมาณสักสองนิ้วคือใส่ดินไปเกือบเต็มอะค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะหรือไม่ก็ห่างจากขอบสักประมาณสามนิ้วดีกว่าเนาะพื้นที่น้ำก็จะได้มีเยอะหน่อยเพื่อเพื่อให้น้ำได้แช่ลำต้นของเขาค่ะผักพายน้อยเขาชอบแบบน้ำนิดหน่อยไม่ต้องสูงมากน้ำสักประมาณสองนิ้วหรือสามนิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะสองนิ้วประมาณสองนิ้วแต่ก็คือเราให้ดินห่างจากขอบกล่องประมาณสามนิ้วค่ะแล้วโปรยเมล็ดเขาลงไป ก็ประมาณสัก นานอยู่ค่ะกว่าเขาจะงอกอ่ะก็เป็นสิบวันขึ้นไป เขาถึงจะเริ่มงอกงอกก็จะเหมือนหญ้าต้นเล็กๆเล็กๆมากๆเลยตอนเขางอกใหม่ๆอ่ะถ้าใครได้เห็นคลิปที่แอดเคยทำไว้อ่ะก็น่าจะพอเข้าใจเนาะแอดลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะวิธีเพาะกล้าผักพายน้อยว่าทำยังไงค่ะกล่องปลูกผักพายน้อยกล่องนี้แอดหว่านเมล็ดแค่ครั้งเดียวเลยนะคะพี่ๆเพื่อนค่ะหลังจากนั้นก็คือผักพายน้อยเขาเกิดมาแล้วเขาก็ดอกเขาแก่เมล็ดเขาก็จะร่วงลงที่กล่องที่ดินของเขาเองถึงเวลาเขาก็งอกขึ้นมาเองขอแค่นะเราเติมน้ำให้เขาสม่ำเสมอค่ะ ถ้าเราปล่อยให้น้ำแห้งเขาก็จะไม่งอกค่ะพี่ๆเพื่อนค่ะเมล็ดเขาก็จะ พักตัวอยู่ในดินนั่นแหละค่ะเขาไม่เน่าไม่เสียไม่อะไรนะเขาเป็นพืชที่ทนสภาพแวดล้อมมากๆต่อให้แห้งเขาก็จะจะพักตัวแบบดินแห้งๆระแหงแบบนั้นนะคะเขาไม่ไม่เป็นไรแต่พอเราเติมน้ำเข้าไปสักประมาณสองสัปดาห์เขาก็จะเริ่มงอกออกมาเป็นหญ้าต้นเล็กๆเราต้องสังเกตดีๆค่ะเป็นต้นหญ้าต้นเล็กๆเขียวๆอ่าถ้าเราไม่รู้เราก็คิดว่ามันเป็นต้นหญ้าเพราะว่าใบจริงเขายังไม่ขึ้นเนาะก็จะคล้ายต้นหญ้าเนี่ยค่ะพี่ๆเพื่อนค่ะเมล็ดเขาก็เหมือนเม็ดทรายเลยนะเม็ดเล็กๆเล็กกว่าเม็ดทรายอีกค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้มออกไปทางดำค่ะพี่ๆเพื่อนค่ะเขาจะอยู่ในดอกแบบนี้แหละค่ะเป็นเมล็ดเล็กๆเล็กมากๆนี่แหละค่ะแอดก็จะเก็บไว้อย่างนี้ค่ะก็คือสามารถปลูกต่อได้เรื่อยๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะปลูกต่อได้เรื่อยๆเลยถึงไม่ปลูกในกล่องนี้เขาก็ขึ้นมาเองเพราะว่าสองกล่องนี้ที่แอดเก็บกินทุกวันนี้เขาขึ้นมาเองค่ะแอดไม่ต้องปลูกไม่ต้องหว่านเมล็ดใดๆเลยส่วนเมล็ดเนี่ยแต่ก็เก็บไปไว้อยู่ดีค่ะเผื่อเราอยากปลูกต่ออยากขยายเพิ่มอะไรก็คือเก็บไปสะสมไว้เนาะเราจะได้มีเมล็ดพันธุ์ไว้ต่อยอดสร้างความมั่นคงทางอาหารให้เราเองและเป็นคนชอบกินผักพายน้อยค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะเลยเลยเออหามาปลูกดีกว่าเพราะว่าถ้าจะรอฤดูทำไอฤดูฝนหรือฤดูทำนากว่าเขาจะมีงอกออกมาแล้วแอดไม่มีโอกาสได้กลับต่างจังหวัดด้วยค่ะในกรุงเทพหากินยาก แอดก็เลยสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์มาแล้วก็มาเพาะเองปลูกเองเนี่ยค่ะ ก็มีผักพายน้อยกินตลอดทั้งปีเลยค่ะ วิธี เก็บไปกินของแอดก็คือตัดใบเขานะคะพี่ๆเพื่อนค่ะแอดจะไม่ถอนทั้งต้นเพราะถอนทั้งต้นไปเราก็ไม่กินโคนต้นเขาอยู่แล้วเราจะกินก้านใบแอดก็จะตัดเอาเฉพาะก้านใบที่อ่าไม่อ่อนจนเกินไปแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปคือกำลังอร่อยอะค่ะตัดไปกินแค่แค่พอกินเขาก็จะงามแบบนี้ค่ะจะมีผักพายน้อยให้กินตลอดทั้งปีเลยค่ะเป็นอะไรที่ happy มากๆไม่ต้องมีพื้นที่มากมายไม่ต้องมีนาน้ำตมแค่มีกล่องโฟมหนึ่งใบแล้วก็ถุงปูกล่องแล้วก็มีดินเพื่อที่จะให้รากของต้นผักพายน้อยยึดเกาะเนาะแค่นี้เราก็สามารถปลูกผักพายน้อยได้กินไว้กินเองตลอดทั้งปีแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะใครที่ชอบทานผักพายน้อยเหมือนแอดอยากให้ลองปลูกนะคะทำง่ายมากเลยค่ะ